เครื่องนี้จะเป็น Tab S หก Lite นะครับ P หกหนึ่งห้า หกหนึ่งศูนย์ นะครับ เครื่องตกพื้นจอแตกนะครับตัวนี้ ก็แกะจอมาแล้วครับก็จะแกะง่ายหน่อยนะครับ เรามาเปลี่ยนจอกัน ครับข้างล่างเครื่องก็จะมีสายแพรนะครับ เชื่อมจอเชื่อมบอร์ดนะครับ ดึงซ็อกเก็ตออกนะครับ เอาจอเก่าออกก็จะมี น็อตอยู่ข้างล่างนะครับ หมุนออกก่อนนะครับเป็นแกนกลาง เราจะแกะออกมาเช็ค ว่าขั้วแบตเตอรี่ยัง อยู่ไหมหรือว่าขั้วแบตหลุดนะครับ ก่อนที่จะประกอบเครื่องใหม่ครับ นี่ครับขั้วแบต ทีนี้ก็จอใหม่มาลองได้เลยครับ เราก็จะลองจอใหม่นะครับ ก่อนจะประกอบเครื่องเราก็จะลองจอทุกครั้งนะครับ เป็นการเทสจอเบื้องต้นนะครับ แต่ส่วนมากจอก็ผ่าน คิว ซี มาแล้วครับ เครื่องติดรหัสผ่านก็ต้องใช้เทสระบบนี้ไปก่อนนะครับ จอโชว์ใช้งานได้ครับ ถอดออกนะครับ ทีนี้เราก็ มาทำความสะอาดนะครับ ตามขอบๆเลยนะครับ เก็บกาวเก่าออกนะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบ แกนกลางเข้าครับ หมุนน็อตกลับเหมือนเดิมครับ ครบทุกตัวนะครับ แถบรุ่นนี้ น็อตจะเยอะหน่อยครับ ทีนี้เราก็ จะมาย้าย ตัวแผงเชื่อมทัชสกรีนจากจอเก่าออกนะครับ ก็ไปใส่จอใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแผงเชื่อมนะครับ มือใหม่ก็ศึกษาให้ละเอียดก่อนนะครับ ลดความเสี่ยงนะครับในการทำงานนะครับ ตอนนี้ก็เอามาใส่จอใหม่แล้วนะครับ แผง ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมครับ ทีนี้แล้วก็ติดกาวตามขอบจอครับ กาวนี้จะเป็นกาวชนิดพิเศษนะครับ เพื่อให้จอยึดแน่นครับ ติดกาวเสร็จนะครับเราก็มาประกอบเครื่องนะครับ แล้วก็เช็ดกาวตามขอบครับ ให้เรียบเนียนนะครับ ก่อนส่งงานนะครับ เทสอีกรอบนึง เปิดเครื่อง โชว์ปกติไหมนะครับ ทัชสกรีนได้ไหม งานซ่อมนะครับ สนใจ ก็สอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ มีเบอร์โทรแล้วก็ ลิงก์สอบถามแชทนะครับ ก็เสร็จขั้นตอนนะครับ ในการเปลี่ยนหน้าจอ S6lite นะครับ นี่จอเก่านะครับ ทีนี้เราก็ มาติดฟิล์มไฮโดรเจลกันนะครับ เป็นฟิล์มกันกระแทกนะครับ ส่วนมากเปลี่ยนจอแล้วก็ แท็บนะครับ แนะนำให้ติดฟิล์ม เพราะว่ากระจกบาง จอใหญ่นะครับ โอกาสแตกมันก็มีสูงนะครับ ถ้าเราติดฟิล์มตัวนี้ไว้นะครับ จะไม่ จะไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ครับ ถ้าไม่กระแทกอย่างแรงนะครับ ก็ save จอได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะฟิล์มตัวนี้จะเป็นฟิล์ม เนื้อเดียวกับจอนะครับ เป็นฟิล์ม hydrogel นะครับ สามารถสั่งตัดได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ที่ร้านเราก็มีเครื่องตัดฟิล์ม นะครับ ติดออกมาก็จะใสแบบนี้เลยครับ เราก็จะเก็บฟองนะครับ อากาศนิดหน่อยนะครับ ตามขอบขอบ สวยครับ เรียบร้อยนะครับในการติดฟิล์ม ครับก็เป็น อันเสร็จขั้นตอนการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ S6lite แล้วก็ ติดฟิล์ม hydrogel นะครับ ขอบคุณมากนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ